The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
พ่อของลูกรับราชการอยู่ที่กรมปศุสัตว์ ท่านเป็นคนใจดี มีน้ำใจ แต่คุณพ่อชอบดื่มเหล้ามาก ดื่มเกือบทุกวันเลย พอท่านดื่มเหล้าเข้าไปก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ ทุกครั้งที่พ่อดื่มเหล้าแล้วเมากลับบ้าน จะอาละวาดดุด่าคุณแม่ทุกครั้ง แต่คุณแม่ก็ไม่เคยเถียงเลย ต่อมาพ่อก็ได้ไปมีภรรยาน้อย คุณแม่ก็รู้นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ภายหลังพ่อก็ได้ย้ายไปอยู่กับภรรยาน้อย จนนั้นคุณพ่อก็ยังแวะมาเยี่ยมลูกๆบ้าน แต่ก็ไม่ได้ช่วยส่งเสียด้านเงินทอง คุณแม่ก็ ไม่ว่าอะไรเลย ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกทั้ง3 คนเอง มีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อได้ดื่มเหล้าจนเมาแล้วมาหาแม่ พ่อก็ มาอาละวาดดุด่าแม่ แถมยังได้ทำร้ายร่างกายคุณแม่อีกด้วย คุณแม่ก็ ไม่ว่าอะไรเลย แต่ขออย่า ตั้งแต่ยาวันนั้นเป็นต้นมาพ่อก็ไม่เคยมาที่บ้านของเราอีกเลยค่ะ ต่อมาภายหลังก็ได้ทราบข่าวว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว โดยสาเหตุของการเสียชีวิตคือ เย็นวันหนึ่ง พ่อได้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆตามปกติที่หน้ากรมปศุสัตว์ ตอนจะกลับพ่อได้เดินข้ามถนนเพื่อไปขึ้นรถที่จอดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โดยที่ไม่ทันมองรถที่แล่นมาบนถนนเพราะตอนนั้นยังเมาอยู่ ก็นึกว่ารถจะระวังคน ทำให้ถูกรถชนศีรษะฟาดพื้นต้องผ่าตัดสมองถึง2 ครั้ง หลังจากนั้นอีก1 เดือนพ่อก็เสียชีวิตลงด้วยวัย 55 ปี ลูกเป็นลูกคนโตมีน้อง2 คน เป็นหญิง1ชาย1โดยตอนที่ลูกยังเล็กก็จะมีโอกาสเข้าวัดทำบุญและปฏิบัติธรรมที่บ้านธรรมประสิทธิ์กับคุณแม่ ทำให้ลูกรักการนั่งสมาธิมาก ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเขานั่งสมาธิกันอย่างไร รู้เพียงแต่ว่าถ้านั่งเฉยๆไม่คิดอะไรอย่างนี้มันทำให้ใจของลูกสบาย ปลอดโปร่ง สบายอย่างที่ไม่เคยเป็น ลูกจึงนั่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง เห็นองค์พระ ซึ่งมีลักษณะใสมาก อยู่ที่กลางท้องของลูก เห็นพระใสๆอยู่กลางท้องลูกซึ่งช่วงนั้นลูกมีความสุขมาก เพราะมันชุ่มเย็นทั้งกายและใจ ลูกนี้นั่งมากันนานแล้ว <laughs> ลูกก็นั่งมองพระไปเรื่อยๆจนกระทั่งเลิกนั่ง แต่ลูกก็ยังเห็นองค์พระท่านอยู่กับลูกตลอดเวลา โดยลูกรู้สึกว่าองค์พระกับตัวเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็ตาม ลูกเดินไปทางไหนก็จะเห็นท่านไปตลอด ทำให้ลูกไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดี และลูกรู้สึกกลัวว่าจะบาปที่ให้องค์พระท่านอยู่กับลูกแบบนี้ ตอนนั้นคือความเข้าใจของเธอนะจ๊ะ ลูกจึงเลิกนั่งสมาธิ เลยไม่เห็นองค์พระอีกเลยค่ะ จนกระทั่ง มาคิดได้ตอนที่สามีตายแล้ว ลูกก็เลยมานั่งสมาธิที่วัดต่อ และลูกก็เห็นองค์พระอีก ซึ่งหลวงพ่อก็สอนว่านั่งสมาธิแล้วเห็นองค์พระผุดขึ้นมาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้องมาก ทำให้ลูกรู้สึกมั่นใจว่าเรามาถูกทางแล้ว ปัจจุบันนี้ลูกนั่งสมาธิยังเห็นอยู่ ยังเห็นองค์พระอยู่เลยค่ะอุ้ยสา ธุ ลูกนะคะ เคยแต่งงานมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อลูกจบเรียนจบปริญญาตรี ก็ได้แต่งงานกับสามีคนแรก มีลูกสาวด้วยกัน1 คน แต่สามีคนนี้เสน่ห์แรงเหลือเกิน แล้วก็ไม่รับผิดชอบครอบครัว ลูกเลยแยกทางกับเขาตั้งแต่ลูกสาวอยู่ได้1 เดือน ต่อมาลูกก็ alert อีกครั้งหนึ่ง แต่งงานกับสามีคนที่สอง ซึ่งเขารับราชการอยู่ที่กรมศิลปากร สามี เป็นคน ไม่ดื่มเหล้า เข้าสเปคแล้วไม่สูบบุหรี่ ขยันทำงาน เรามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน <laughs> ต่อมาหลังจากแต่งงานกันได้27 ปี สามีอายุก็ได้48ก็ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆเป็นเวลาปีเศษๆจนระยะหลังเจ็บหนักต้องอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเดือนๆโดยมีคุณแม่ของลูกและตัวลูกคอยผลัดกันมาเฝ้าที่โรงพยาบาล มีอยู่เช้าวันหนึ่งลูกมาถึงหน้าห้องที่สามี <laughs> รักษาตัวอยู่ ลูกก็เหลือบไปเห็น เป็นอาแปะแก่ๆใส่เสื้อผ้าดิบ นั่งอยู่ในห้อง นั่งอยู่หน้าห้องซึ่งอยู่ตรงข้ามห้องที่สามีอยู่ <laughs> ลูกก็มองไปทางอาแปะคนนั้น อาแปะก็ยิ้มให้ลูก ลูกก็เดินเข้าไปเยี่ยมสามีที่ห้องตามปกติ มันมามีตอนนี้ขณะที่ลูก ได้ถามพยาบาล <laughs> ที่มาดูแลสามีของลูกว่า <laughs> เห็นอาแปะแก่ๆนั่งอยู่ที่หน้าห้องไหม พยาบาลบอกว่าไม่เห็น ลูกให้ชัวร์ จึงเดินออกไปดูที่หน้าห้อง ก็ไม่เห็นอาแปะคนนั้นแล้ว พยาบาลยังถามลูกว่าและอาแปะคนนั้นลักษณะรูปร่างท่าทางเป็นยังไง ลูกก็ได้อธิบายให้พยาบาลฟัง เท่านั้นแหละ พยาบาลพากันขนลุกกันเป็นแถวเลย แล้วก็บอกกับลูกว่า อาแปะคนที่ลูกเห็นหน้าห้องนั้นน่ะเขาเสียชีวิตไปประมาณ3 ปีแล้ว อีกครั้งหนึ่งลูกได้พาลูกชายมาที่โรงพยาบาล คืนนั้นลูกกับลูกชายก็นอนอยู่ที่โซฟาข้างเตียงของสามี ลูกก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเด็กผู้หญิงดังอยู่ที่ข้างหูว่า แม่ ดูสิ เขานอนที่ของหนูอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก ให้เขานอนเถอะเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว ลูกรู้สึกขนลุกวาบเลยแต่ก็ไม่กล้าเล่าให้ลูกชายฟัง กลัวลูกชายจะกลัว ในช่วงสุดท้ายที่สามีป่วยอยู่นั้นคุณแม่ก็ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายเพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับสามี พระอาจารย์แนะนำให้ลูกสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้กับสามี ลูกจึงได้เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายของสามีลูกไปสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้เขา ส่วนลูกชายยังไม่ปิดเทอมยังได้แค่ให้บวชที่วัดใกล้โรงเรียนที่ลูกสอนอยู่7 วัน บวชเสร็จก็นิมนต์มาโปรดทั้ง7 วัน ภายใน7 วันนี้แม่ของลูกก็ทำบุญที่วัดพระธรรมกายหลายๆบุญโดยโทรศัพท์ให้กัลยาณมิตรที่สนิทกันใส่ชื่อสามีของลูกในใบอนุโมทนา แม่ทบทวนบุญทุกบุญที่สามีของลูกฟังตลอดเวลา ก่อนเขาจะเสียชีวิต1 วันแม่ก็เป็นคนดูแลเขาเพราะลูกมาอยู่ตอนนั้น เขากลืนยาไม่ได้แล้ว แม่ก็เอาเซริงก็ค่อยปล่อยน้ำให้ล้างยาลงไป และจับมือเขากำมหาส่วนนิธิ สุดยอดเลย บอกสามีลูกว่าจะนำไปหล่อพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานในพระมหาธรรมกายเจดีย์ให้มนุษย์เทวดาได้กราบไหว้ทุกวันเป็นพันๆปี แล้วก็สวดคุณแม่ก็สวดมหาสุวรรณนิธิให้เขาฟัง คืนนั้นเขานอนสงบจนถึงเช้าเวลาประมาณ6 โมงกว่า แม่ก็เรียกลูกให้ออกจากห้องน้ำมาดูใจเขา สุดยอดคุณแม่เลยเนี่ย ลูกจับมือเขาไว้บอกเขาว่าไม่ต้องห่วงตัวลูกและลูกชาย ลูกจับมือเขาไว้จนสิ้นใจต่อหน้าลูกและแม่ของลูกซึ่งรวมอายุของเขาได้49 ปี ช่วง7 วันที่หลังจากที่สามีเสียชีวิต ลูก ได้เห็นเขามายืนอยู่ที่บ้านบ่อยๆมาอีกแล้ว โดยมีอยู่คืนหนึ่งขณะนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน ลูกก็รู้สึกว่ามีคนมายืนมองลูกอยู่ที่หน้าเตียง ลูกจึงลืมตาขึ้นมามองกลับไป เห็นเงาของผู้ชายดำๆตัวสูงๆ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสามีของลูก มีอยู่วันหนึ่งหลังจากสามีตายแล้วประมาณ3 อาทิตย์ ลูกได้ล้างรถอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านก็เหลือบไปอีก เหลือบไปอีก เห็นสามีซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนั่งอยู่ที่บันได โดยเขาจะใส่เสื้อกล้ามกางเกงวอร์มรองเท้าแตะ ซึ่งเป็นชุดที่เขาชอบใส่อยู่บ้าน มันก็น่าจะเข้าไปคุยกันนะ แต่ว่าตัวเขาขาวซีด แค่นั้นน่ะขนาดเขาไม่ได้มองลูกลูกยังรู้สึก ตกใจมากไม่กล้าหันไปมอง ได้ยืนตั้งสติอยู่แล้วก็บอกกับตัวเองว่า เราจะต้อง ไม่กลัวเขา เราจะต้องหันหน้าไปทางเขา เราจะต้องบอกกับเขา ว่าเราได้ทำบุญอะไรให้เขาบ้างแล้ว เมื่อปลุกกำลังใจตัวเองเสร็จเรียบร้อย ก็ หันไปทันทีเลย หันไปแล้วปรากฏว่า เขาหายไปแล้วเห็นไหมจ๊ะเนี่ยมันช้าไป หลานชายลูกซึ่งเกิดจากลูกสาวตอนเขาเกิดมาไม่มีรูทวารหนักอันนี้น่าศึกษาอันนี้น่าศึกษา แต่ปัสสาวะได้เหมือนคนธรรมดาโอ้ ตอนแรกเกิดแพทย์ได้ผ่าตัดให้ถ่ายตรงหน้าท้อง ครบ2 ขวบก็ผ่าตัดเจาะทวารและต่อลำไส้ให้ถ่ายออกทางทวารหนักได้แล้ว แต่น้ำทางลำไส้ไหลออกผ่านรูทวารหนักออกมาน้อยบ้างมากบ้าง เปื้อนกางเกงประจำ ขณะนี้เขาอายุเกือบ10 ขวบแล้ว เขาอยากบวชเณรมากโอ้ คงลำบากจ้ะ เพราะว่าร่างกายไม่พร้อม ชอบทำบุญพอได้เงินที่ทุกคนให้มาเขาก็จะแบ่งทำบุญแล้วก็ซื้อของเล่น แล้วก็จะเหลือค่าขนมหลังกลับจากโรงเรียนนำมาใส่กล่อง พอครบ250 บาทก็จะทำบุญพระ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเขาทำเป็นครั้งที่3แล้วค่ะ คำถาม พ่อลูกเสียชีวิตแล้วไปอยู่ที่ไหนบุญทุกบุญที่ลูกทำไปให้ท่านได้รับไหมคะและตอนนี้ท่านมีสภาพเป็นอย่างไร กรรมใดที่ทำให้สามีต้องป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ จะต้องทำอย่างไรชาติต่อไปเขาจึงจะพ้นจากวิบากกรรมนี้ ก่อนที่สามีจะเสียชีวิต แม่ของลูกก็ได้ทบทวนบุญที่สามีของลูก ได้ทำตั้งแต่ก่อนที่จะเจ็บหนักจนกระทั่งวันสุดท้ายที่จะเสียชีวิตให้ เขาฟังเขานึกถึงบุญได้หรือเปล่าคะ คตินิมิตของเขาเป็นอย่างไรตอนนี้เขาตายแล้วไปไหน บุญทุกบุญที่ลูกทำให้เขาได้รับไหมคะ มีสภาพเป็นอย่างไรและมีอะไรฝากมาบอกไหมคะ ตอนนี้ก็ตายใหม่ๆลูกได้เห็นเขาไปหาลูกที่บ้านเป็นเรื่องจริงหรือไม่คะ อาแปะที่ลูกเห็นที่หน้าห้องสามี และเสียงเด็กกับเสียงผู้หญิงที่ลูกได้ยินที่โซฟาของโรงพยาบาล เป็นเรื่องจริงไหมคะ ทำไมตาเนื่องลูกชอบเห็นกายละเอียดบ่อยๆ และเห็นอยู่คนเดียวคะ บุพกรรมใดทำให้หลานชายลูกเกิดมาไม่มีรูทวารหนักต้องผ่าตัดเจาะรูทวารหนัก เขาจะมีโอกาสหายแล้วได้บวชอย่างที่เขาตั้งใจหรือไม่คะ และต้องทำอย่างไรเขาจึงจะพ้นจากวิบากกรรมนี้ คุณตาลูกท่านประสบอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัด เสียชีวิตทันทีด้วยวัย50 ปี ท่านตายแล้วไปไหนรับบุญที่อุทิศไปให้ได้หรือไม่ ทำไมลูกจึงนั่งสมาธิแล้วเห็นองค์พระได้ง่ายแต่ไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้ แต่พอมานั่งใหม่ก็สามารถเห็นได้ง่ายอีก เป็นเพราะบุพกรรมใดคะ และจะต้องทำอย่างไรจึงจะรักษาองค์พระเอาไว้ให้ได้ตลอดคะ ตัวลูกสามีปัจจุบันลูกชายลูกสาวและคุณแม่ในอดีตเคยสร้างบารมี มาอย่างไรกับหมู่คณะ ลูกนั่งดูศูนย์กลางกายตรงจุดตัดกันกลางท้อง เห็นศูนย์กลางกายแยกออก แล้วก็ลงไปเร็วมาก มีองค์พระผุดสวนกันมาเยอะแยะเลยเห็นหลวงปู่ใสมาก ใสมากๆเลยลูกเลยหยุดไม่กล้าลงไป พอไปนั่งที่บ้านก็เป็นเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ลูกพบคุณยายก็ไม่กล้าลงไปอีกเพราะกลัวบาป อภิโทปิทังเอ้ยมีแต่จะได้บุญ อยากกราบเรียนถามหลวงพ่อลูกควรปฏิบัติต่อไปอย่างไรที่ปฏิบัติถูกหรือไม่คะ มันถูกแล้วทำไมถูกก็ไม่เห็นอย่างนี้แหละ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า พ่อตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้า ด้วยกรรมที่ดื่มสุราเป็นอาจิน กำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ มีความทุกข์ทรมานมากไม่อาจจะรับบุญที่อุทิศไปให้ได้ แต่ก็ให้ทำบุญอุทิศไปให้บ่อยๆ บุญนี้ก็จะได้ไปคอยอยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นกรรมจากมหานรกแล้ว ก็จะได้มารับบุญตรงนี้จ้า สามีป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เพราะ กรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นอาจินเพราะเกิดในสังคมเกษตรกรรม มีฐานะแบบชาวชนบทที่จะต้องเลี้ยงสัตว์ฆ่าสัตว์เสมอๆเหมือนชาวชนบทในปัจจุบันทั่วๆไปจ้า จะแก้ไขก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองเมื่อเกิดมาใหม่ เพราะสามีตายไปแล้ว โดยเมื่อเกิดใหม่แล้วต้องสร้างบุญทุกบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้กับสัตว์ที่เคยไปเบียดเบียนเอาไว้ อีกทั้งจะได้ทำกรรมปาณาติบาตใหม่ด้วยจ้ะต้องแก้ด้วยตัวเองอันนี้ ก่อนตายก็นึกถึงบุญได้แต่ไม่เต็มที่ เพราะมีความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ รวมทั้งจิตใจก็ยังมีความห่วงใยผูกพันกับภรรยาและลูก จึงทำให้คตินิมิตไม่ชัดเจน ได้มาวนเวียนอยู่ที่บ้านในช่วงสั้นๆของเดือนแรกๆ ภายหลังจากตายแล้ว แต่นั้นตอนตายใหม่ๆที่ลูกได้เห็นเขาที่บ้านก็เป็น เรื่องจริงจ้ะ ต่อมาบุญที่ให้เขาทำในช่วงท้ายก่อนตาย และบุญที่อุทิศไปให้เขาได้ส่งผลมาส่งผลตอนช่วงนี้ จึงทำให้เขาได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นทองใหญ่โตพอสมควรด้วยบุญที่สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวเป็นต้นจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้มีทิพยสมบัติ ได้นั่งยิ้มแย้มแจ่มใส ดูทิพยสมบัติ และก็ฝากมาอนุโมทนาขอบคุณที่ทำบุญอุทิศไปให้เขา และแนะนำให้มาสร้างบุญยังทำให้เขาได้มามีโอกาสอยู่ตรงนี้ได้เขาซาบซึ้งในพระคุณมาก ตอนนี้กำลังดูทิพยสมบัติดูแหวนในมือ อุ้ยแหวนสวย อาแปะที่ลูกเห็นหน้าห้องสามี และเสียงเด็กและเสียงผู้หญิงที่ลูกได้ยินที่โซฟาของโรงพยาบาลนั้นก็เป็น
เรื่องจริง
เรื่องจริงจ้ะ ที่เป็นเรื่องจริงเพราะ เขาเป็นกายละเอียดที่ตายแล้ว ตายแล้วก็ได้วนเวียนอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ ยังไม่ได้ไปเกิด เพราะยังไม่มีบุญพอที่จะไปเกิดได้จ้ะ ที่ลูกได้เห็นและได้ยินเพราะอายตนะใจของลูกละเอียดพอที่จะเห็นเขาได้ แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจมาให้เห็นหรือให้ลูกได้ยินเสียง แต่พอดีอายตนะของลูกบุญเก่าของลูกนั่นแหละ จึงเห็นเขาได้ลูกควรจะดีใจว่าลูกมีบุญเก่า แม่มาเฝ้าดูแลสามีลูกจนสิ้นใจตาย โดยไม่รังเกียจนั้นเพราะในอดีตสามีก็เคยเป็นลูกของท่านเห็นไหมชีวิตในสังสารวัฏจะเป็นอย่างนี้ผลัดกันเป็นนู่นเป็นนี่ กับในปัจจุบันท่านก็เป็นคนมีธรรมะนะในใจนะคุณแม่นะถ้ามีจิตใจสูงชอบเอื้อเฟื้อจึงได้มาเกื้อกูลกันแล้วก็รักเหมือนลูกของท่านจ้ะ รักสามีของลูกนะเหมือนลูกของท่าน หลังจากลูกเกิดมาไม่มีรูทวารหนักต้องผ่าตัดเจาะรูทวารหนักเพราะ กรรมในอดีต เขาเคยเป็นเด็กวัดนะหลานชายคนนี้ ได้นอนเฝ้ากุฏิอยู่ที่กุฏิหลวงตากับลูกศิษย์อีกหลายคน เรานึกถึงกุฏิหลังหนึ่งมีหลวงตาแล้วก็มีเด็กวัดอยู่หลายๆคนหลานชายนี่ก็เป็นเด็กวัดคนหนึ่ง คืนหนึ่งปวดท้องถ่ายมาก ด้วยความขี้เกียจที่จะไปถ่ายที่ในป่าคือวัดนั้นไม่มีห้องส้วมนะ จะอยู่อารามจะอยู่ ติดป่านั้น ขี้เกียจไปด้วยมันมืดด้วยกลัวด้วย จึงได้ถ่ายที่ข้างๆบันไดทางหน้ากุฏินึกออกไหม <laughs> ไปหย่อนๆแถวๆนั้นนะจ๊ะ หลวงตาเปิดมา หลวงตาก็ โกรธ ก็เลยเรียกเด็กวัดทุกคนมาหมด ไม่มีใครยอมรับ รวมทั้งหลานชายคนนี้ด้วย หลวงตาก็ ยังอย่าเพิ่งข้ามกันตอน <laughs> เอ้า สาบานซะก่อนว่าใคร สาบานก่อน ว่าใครทำอย่างนี้มั่ง ทุกคนบอก <laughs> ไม่ได้ทำ ท่านจึงแช่ง วิบากกรรมนี้มาส่งผลด้วยวจีกรรมที่โกหกแล้วก็โดนแช่ง รวมทั้งกรรมปาณาติบาตที่เคยทำไว้จึงทำให้เกิดมาไม่มีรูทวารหนัก แล้วก็ตายอย่างนี้มาหลายชาติแล้วนะจ๊ะ ชาตินี้กรรมเบาบางแล้วจึงทำให้ สามารถผ่าตัดได้แต่ก็ไม่ดี 100% แค่พอใช้งานขับถ่ายได้เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น คงบวชได้ ช่วงสั้นไม่กี่วันอะไรอย่างนี้ คงพอได้ ตอนนี้ก็ได้แต่ให้ตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา แล้วก็ไปขัด วิมานขัดห้องส้วม ที่วัดทำความสะอาดวัดบ่อยๆแล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ไปจ้ะ คุณตาลูกประสบอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัด เสียชีวิตทันทีด้วยวัย50 ปีเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งบ้านท่านอยู่ชายป่า ท่านชอบล่าสัตว์ โดยมีหลุมดักสัตว์ ทีนี้เมื่อสัตว์ตกลงไปก็จะทำให้ หินที่ถ่วงไอ้กิ่งไม้เนี่ย พอตกลงไปมันหลุดหล่นลงมาทับ สัตว์ตายวิบากกรรมเนี่ยมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วภายหลังจากวนเวียนอยู่ระยะหนึ่งจึงไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ลูกนั่งสมาธิเห็นองค์พระได้ง่ายแต่รักษาองค์พระไว้ไม่ค่อยได้ แต่พอมานั่งใหม่ก็เห็นได้ง่ายอีกเพราะ มีบุญในการเจริญภาวนาในอดีต แต่ปัจจุบันไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร จึงทำให้เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็หาย จะรักษาองค์พระไว้ได้ตลอดก็ต้องทำให้สม่ำเสมอเท่านั้นแหละจ้ะ เพราะบุญเก่าก็มีมากเพียงพออยู่แล้ว ตัวลูกสามีปัจจุบันลูกชายลูกสาวและคุณแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทบางครั้งก็เต็มที่บางครั้งก็ตามอารมณ์จ้ะ ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องแก้ไขการสร้างบารมีให้ดีด้วยการ ทำให้เต็มกำลังทั้งทำด้วยตนเองและชวนคนอื่นมาทำด้วย เมื่อลูกนั่งดูศูนย์กลางกายตรงจุดตัดกันกลางท้อง ได้เห็นศูนย์กลางกายแยกออกแล้วใจดิ่งลงไปเร็วมากและเห็นองค์พระผุดขึ้นมามากมาย ได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่บุคคลพระวิชาธรรมกายแรงวิทยาอาจารย์ผุดขึ้นมา เมื่อเห็นดังนี้แล้วก็ให้หยุดใจนิ่งๆต่อไปอีก ให้ดูประสบการณ์ภายในด้วยใจเฉยๆอย่างเดิมอย่างเดียวเท่านั้นแหละจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบลีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.